และตอนนี้นะคะคุกกี้ก็อยู่กับคุณกุ้งค่ะ ซึ่งเป็นฝ่ายขายของโรงแรมสิริโฮเทลนะคะ แล้วอีกท่านหนึ่งนะคะ ก็คือคุณบีค่ะ ฝ่ายบัญชีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องถามถึงโรงแรมสิริโฮเทลที่นี่คือเห็นว่าตอนนี้ก็คือมีการปรับปรุง renovate ใหม่ทั้งหมดใช่ไหมคะถ้าพูดถึงบริการที่นี่มีบริการอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ ค่ะที่นี่ก็จะมีบริการนะคะห้องพักเตียงเดี่ยวนะคะ สำหรับคู่พักที่มาเป็นคู่หรือมาเดี่ยวก็ได้นะคะแล้วก็อีกแบบหนึ่งคือห้องพักเตียงคู่ใหญ่ค่ะ
ค่ะ อือหือ ค่ะ
คือพักได้4ท่านนะคะ
อืม
ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยมีแถมฟรีอาหารเช้าให้ทั้งสองแบบค่ะ
ค่ะ อ๋อ ก็คือเห็นว่าตอนนี้ก็คือในลักษณะห้องพักเนี่ยก็คือการมีปรับปรุงรูปแบบให้แบบว่าดูใหม่มากเหมาะกับผู้ที่เข้ามาพักใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อย่างในเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องพักนี่คือมีอะไรให้กับลูกค้าบ้างคะ
ก็มีแอร์ทีวีตู้เย็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะและที่สำคัญนะคะมีสัญญาณ
ค่ะ
wireless ให้ใช้ฟรีทุกท่านเลยค่ะ
โอ้นี่คือทุกห้องเลยก็คือใช้ wireless ได้ฟรีหมดเลยนะคะ
ค่ะทุกห้องเลย ค่ะ
ห้องพักก็ถูกถ้าเรียกง่ายๆคือแบ่งเป็นสักประมาณ2-3แบบเนาะ
ใช่ค่ะแบ่งเป็น3แบบค่ะ
แบ่งเป็น3แบบก็คือถ้าก็คือตามที่ลูกค้าต้องการเนาะเป็นเตียงเดี่ยวเตียงคู่เป็นไซส์ใหญ่อะไรอย่างนี้ก็คือต้องลองเข้ามาเลือกกันดู
ค่ะตาม ต้องการใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วนอกเหนือจากบริการห้องพักแล้วมีอะไรอีกคะ
ค่ะก็จะมีบริการในส่วนของอาหารนะคะแล้วก็ในส่วนของความบันเทิงก็คือห้องคาราโอเกะค่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะสามารถผ่อนคลายความเครียดได้ไม่ได้ไปที่ไหนแล้ว
เนาะก็ relax ข้างๆนี้ได้เลยเออ
รีแลกซ์ได้ที่นี่เลยค่ะ
อย่างที่เห็นนี้ก็คือห้องอาหารก็คือจะอยู่ด้านล่างนี้ห้องอาหารนี้เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอะคะ
ตั้งแต่6 โมงเช้าถึงเที่ยงคืน
อ๋อก็คือก็รวมถึงอาหารเช้าของผู้ที่เข้ามาพักด้วยเนาะทานตั้งแต่ 6 โมงเช้าทานได้เรื่อยๆถึงไม่ได้มาพักที่นี่ก็สามารถมาทานอาหารอร่อยๆกันได้และอย่างเห็นด้านข้างก็จะมีการขยายแบบเป็นพวกที่จอดรถอะไรสะดวกสบายเลยเนาะตอนนี้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะที่จอดรถของเราก็มีแล้วก็ปลอดภัยด้วยเพราะเรามีรปภคอยดูแลให้ตลอด24ชั่วโมงค่ะ
ค่ะและอย่างบริเวณด้านหลังล่ะคะมีแบบว่ามุมแบบต้นไม้เห็นลูกค้าไปนั่งชอบกันเยอะเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะจะเป็นมุมเล็กๆตามแบบที่ลูกค้าต้องการอาจจะมุมเงียบๆสงบอะค่ะมุมไหนก็ได้เลือกได้ตาม
ค่ะ อืม ก็คือเรียกได้ว่าถ้าเข้ามาพักผ่อนที่นี่ก็คือต้องได้พักผ่อนจริงๆนะถึงจะอยู่กลางใจเมืองก็ตามก็จะแบบแอบมีมุมแบบน่ารักน่ารักเนาะ
ใช่ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะเอามาพูดถึงอาหารกันบ้างที่วันนี้แนะนำร้านอาหารที่นี่ขายเป็นแบบอาหารสไตล์ไหนประเภทไหนคะพี่
ก็จะเป็นอาหารตามสั่งช่วงกลางวันก็จะเป็นตั้งแต่5
ค่ะ
โมงเช้าถึงบ่าย2 โมงจะเป็นอาหารจานด่วนนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ราคาถูก
อืม
ทานที่นี่ได้เลยแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็น
ค่ะ
ที่นิยมกันคือจะเป็น อย่างเงี้ยค่ะปลาเมี่ยงปลาทับทิมทอด
อ๋อเป็นเมี่ยงปลาเนาะว้าว
ค่ะ ค่ะเมี่ยงปลาทับทิมทอดที่ พวกนี้จะมีสมุนไพรนะคะ
อืม
พวกนี้มีประโยชน์มี ไอของ
ดูแลสุขภาพได้เนาะเออนะคะ
ค่ะสำหรับผู้ที่ดูแลสุขภาพ แล้วก็อันนี้เป็นลาบปลาตะเพียนค่ะ
อืม
ซึ่งอันนี้จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ
นั่นสิคะ
คือ โรยข้างบนนี้ก็จะเป็นเกล็ดปลาตะเพียนทอด
อ๋ออ๋อคือมันทานได้เลยเหรออ๋อ
ค่ะขึ้นทานได้เลย
ว้าวอันนี้เป็นเมนูที่แปลกมากเพราะว่าปกติก็คือยังจะไม่เคยเห็นเนาะจะเป็นแบบปลาทอดก็ปลาทอดสมุนไพรอะไรก็ว่าไปอันนี้เป็นเมนูที่แนะนำต้องลองมาทานกันดูเนาะค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะแล้วมี
ต่อไปอันนี้คือยำหอยนางรมค่ะ
แล้วอย่างอัน ว้าว
ที่ทานคู่กับ ยอดกฐินนะคะ
อืม
จะมีรสหวาน
ค่ะแล้วก็จะมีเครื่องเคียงแบบโอ้โฮเพียบเลย
ค่ะเครื่องเคียงสมุนไพร
ค่ะ
ค่ะแล้วก็อันนี้คือ ต้มแซ่บขาลายหมูค่ะ
โอ
อันนี้จะเป็นเมนูพิเศษของที่นี่ค่ะ
้ นี่ใครที่บอกว่าชอบพวกต้มแซ่บจัดจ้านอะไรก็ต้อง request จานนี้เนาะอย่างด้านหน้าล่ะคะมีแบบว่าแอบเป็นฝรั่งมาหนึ่งจาน
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะจะมีแบบลูกค้าต่างชาติเข้ามาเยอะเหมือนกันค่ะแล้วอันนี้ก็คือทีโบนสเต็กนะคะเสิร์ฟพร้อมไวน์ค่ะ
<laughs> อืม ค่ะ โอ้ อ๋อ
ก็
ก็คือเป็นชุดมาอย่างนี้เลยเหรอคะมีก็คือมีสลัดใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นชุดมาจะสั่ง ค่ะมีสลัดแล้วก็มีน้ำจิ้มราดค่ะ
อ๋ออ๋อก็คือเป็นแบบว่ายังถึงจะเป็นอาหารฝรั่งแต่มีแอบไทยๆเนาะเพราะมีน้ำจิ้มราดเออน่ารัก
ค่ะ มันก็จะสั่งคู่กับไวน์หรือว่าสั่งแยกก็ได้นะคะ
อ๋อ
ค่ะแต่ถ้าสั่งคู่กับไวน์ก็จะเป็นราคาพิเศษค่ะ
อ๋อก็เหมือนเป็นโปรโมชันอาหารเซตอะไรอย่างงี้เนาะว้าใครที่สนใจนะคะอยากมาทานแบบอาหารฝรั่งที่แบบว่ามีจิบไวน์ด้วยก็ต้อง
ค่ะ ค่ะใช่
request เป็นเมนูพิเศษตรงนี้นะคะอย่างที่บอกก็คือร้านอาหารนี้เปิดตั้งแต่6 โมงเช้า
6โมงเช้าถึงเที่ยงคืน
เที่ยงคืนเนาะแล้วส่วนของคาราโอเกะล่ะคะพี่
ค่ะในส่วนของคาราโอเกะเราก็จะเปิด6 โมงเย็นนะคะจนถึงตี 1
อืมเพราะ
ค่ะเราจะมีในส่วนของห้องรวมนะคะ
ค่ะ
สำหรับลูกค้าที่ต้องการบรรยากาศมีคนนั่งด้วยเยอะๆนะคะมีลูกค้าท่านอื่นอยู่ด้วยหรือชอบบรรยากาศส่วนตัวเราก็จะมีห้อง
อืม ค่ะ
VIP ให้
นี่
ค่ะห้อง VIP เราก็มีจำนวน6ห้องด้วยกัน
ก็คือ อืมก็ที่เห็นว่าก็บอกข้างในนี่คือตกแต่งแบบพิเศษเลยอยากรู้แสงสีเต็มจัดเต็มเนาะอยากรู้ว่าพิเศษยังไงก็ต้องมาลองจริงๆใช่ค่ะสุดท้ายนี้นะคะกุ๊กกิ๊กก็อยากให้พี่กุ้งค่ะฝากถึงผู้ชมรายการค่ะ
เลือกได้ ใช่ค่ะแสงสีเสียงทันสมัย จัดเต็มอย่างนี้ต้องลองค่ะต้องลองไปสัมผัส ค่ะกับลูกค้าท่านใดที่สนใจจะมาพักกับทางโรงแรมสิริโฮเทลนะคะช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษค่ะราคาห้องพักเตียงเดี่ยวนะคะ530 บาทแถมฟรีอาหารเช้าให้2ท่านเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่เป็นหมู่คณะกรุ๊ปทัวร์หรือเป็นครอบครัวนะคะ ห้องพักเตียงคู่ใหญ่ในราคา930 บาทนะคะแถมฟรีอาหารเช้าให้4ท่านด้วยนะคะค่ะโรงแรมสิริโฮเทลนะคะตั้งอยู่เยื้องเทศบาลนครเมืองราชสีมานะคะสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ 044-241-556 044-242-831 ค่ะ
ค่ะสำหรับผู้ใดที่สนใจห้องพักดีๆบรรยากาศกลางเมืองก็ลองเข้ามาติดต่อกันดูได้นะคะแล้ววันนี้ทางรายการก็ต้องขอขอบคุณพี่กุ้งแล้วก็พี่ปีนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
And Venus was her name. She's got it. Well, yeah, baby, she's got it.